กองหลังคนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเปาโลบาดินีเนี่ยชิดซ้ายนะครับผมริคาโดคาวิโยเนี่ยชิดขวาไปได้เลยนะโอ้โหคนนี้นี่มาอยู่ในจุดที่สูงที่สุดแล้วนะครับเป็นคนที่ทีมเนี่ยครับไม่ยอมปล่อยตัวออกมาเลยนะเนื่องจากว่าค่าตัวเนี่ยแพงลิบลิ่วเลยนะครับแต่ผมก็จะซื้อเขามาได้และเขาคนนั้นนะครับก็คือแฮร์รี่แม็กควายนั่นเองครับ แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยใครจะซื้อก็ซื้อนะครับแต่ผมไม่ซื้อนะผมต้องเอาคนนี้เท่านั้นนะครับผมเซจิโอรามอสนั่นเองนะกองหลังดุเดือดเผ็ดมันนะครับอายุเนี่ยก็สามสิบหกแล้วนะแต่ก็รู้สึกว่าน่าจะมาวิ่งไล่บทบี้ให้พวกกองหลังเนี่ยได้ตื่นตัวหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเสียประตูบ่อยมากเลยนะเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องซื้อเขาในราคาที่ถูกที่สุดนะสิบล้านนี่ถือว่าโอเคอยู่นะครับเรามาดูกันดีกว่านะว่ารามอสเนี่ยจะเข้ามาอยู่กับทีมเรอัลมาดริดทีมเก่าหรือเปล่านะครับผมไปไปกันเลยรู้สึกเหมือนว่าเขาจะขายแบบโอ้โหไม่ต้องไปคุยต่อราคาอะไรให้ยืดยาวเลยครับในราคาประมาณสิบสามล้านอ๋ออย่างนี้ก็โอเคอะโอเคผมซื้อเลยนะครับแล้วก็มาคุยกันเลยดีกว่านะเรื่องของค่าเหนื่อยรามอสนะครับโอ้โหจ่ายในราคาที่แพงขึ้นมาเยอะกว่าจากแต่ก่อนสิบล้านใช่ไหมขึ้นมาอีกประมาณสามล้านถือว่าโอเคนะครับไม่ต้องเสียเวลาคุยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเลยครับ แล้วก็กลับมาที่ห้องของสโมสรนะครับไม่ใช่ร้านอาหารนะอยู่กับพี่แจ้อีกแล้วเอาสวัสดีนะทั้งสองคนเนี่ยมานั่งกันก่อนนะเอาละเอาละนั่งโต๊ะก่อนเลยเอาว่าแต่รามอสพอดีว่าฉันเนี่ยมีข้อเสนอจะยื่นให้กับนายอีกครั้งหนึ่งนะให้นายเนี่ยกลับมาช่วยทางด้านของเรอัลมาดริดของเรานะเนื่องจากว่าค่าตัวของนายเนี่ยมันไม่ได้แพงมากและอีกอย่างหนึ่งคือฉันก็เสียค่าเหนื่อยให้นายเนี่ยไม่ได้เยอะใช่ไหมล่ะยังไงซะนายก็ลงเล่นได้แค่ไม่กี่ปีแล้วก็กลับมาแขวนสตั๊ดที่นี่เลยก็แล้วกันนะเป็นไงรู้สึกว่าโอเคใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะนายเนี่ยอยากจะเป็นแบบว่า rotation ใช่ไหมไม่ต้องแบบเป็นตัวจริงก็ได้แต่มันไม่หรอกเพราะว่านายอายุเยอะแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวจริงได้ก็จะช่วยให้ทีมเนี่ยชนะได้ง่ายขึ้นไงความเก๋าเกมของนายเนี่ยมีส่วนนะระยะเวลาเนี่ยอืมเอาสักสองปีพอแล้วกันนะสำหรับนายแล้วเนี่ยสองปีนี่ถือว่าตอบโจทย์เลยนะจะได้หมดพร้อมกับโรนัลโดทั้งคู่เลยแล้วเราก็แขวนสตั๊ดด้วยกันเป็นไงล่ะอ่าแล้วก็จะมีในเรื่องของอะไรอีกล่ะหืมเอเย่นโอ้ค่าฉีกสัญญาเหรอโอ้ฉันคิดว่าไม่นะเอ้าแต่เอเย่นก็ไม่ยอมสินะต้องมาให้ฉีกสัญญาให้ได้นะยี่สิบสองล้านอืม ในสองปีเนี่ยคงจะมีทีมไหนมาเอารามอสไปนะแต่ว่าโอ้ยี่สิบสองล้านมันก็ถือว่าเยอะเหมือนกันแหละแต่ก็ยังไงซะถ้าเกิดว่าไม่ตอบตกลงนายก็จะบ่ายเบี่ยงใช่ไหมล่ะเอเย่นฉันคิดว่านะโอเคแล้วกันนะฉันถือว่าตกลงแล้วกันค่าตัวของรามอสในระดับนี้แล้วก็อย่างหนึ่งคือค่าฉีกสัญญาเนี่ยยี่สิบสองล้านก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับฉันอยู่แล้วนะแต่จริงๆอ่ะไม่อยากจะให้รามอสไปอยู่ทีมไหนเลยนะอยากจะให้เขาเนี่ยอยู่กับจนแขวนสตั๊ดไปเลยอ่ะกับเรอัลมาดริดเนี่ยตอนเนี้ยแล้วก็มีเรื่องของค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะแต่ว่าก็คงไม่ใช่ปัญหาสำหรับฉันอยู่แล้วแล้วก็มีโบนงโบนัสด้วยนะโอเคตกลงเลยแล้วกันเพราะว่ายังไงซะรามอสเนี่ยต้องเข้ามาอยู่ทีมของเราอย่างแน่นอนแล้วแหละไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมล่ะเอเย่นกับรามอสยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมเรอัลมาดริดอีกครั้งหนึ่งนะรามอสนายเนี่ยรามอสต้องกลับมาแขวนสตั๊ดที่นี่เท่านั้นนะไม่ใช่ที่ปารีสอ่าขอบคุณมากเอเย่นที่คุณเลือกถูกเนื้อกันแล้วก็รามอสเราไปเจอกันในสนามแล้วกันนะไปไปกันเลย มาแล้วนะครับกับเซจิโอ รามอสเดินเข้ามาแบบไม่มีนักข่าวมาถ่ายรูปเลยนะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยอายุเยอะแล้วนะ โอ้หวัดดีรามอสยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมเรอัลมาดริดด้วยนะพอดีว่าโค้ชยุ่งๆอยู่เอาได้ไงมานั่นแล้วเอาหวัดดีรามอสสวัสดีครับผมฝากตรวจร่างกายให้รามอสทีพอดีว่าฉันไปกินส้มตำเอาร่างกายของนายเนี่ยถือว่าฟิตปังล่ำบึกเหมือนเดิมนะสนใจปั่นจักรยานไหมจักรยานเหรอครับไม่ไม่ครับผมอยากเตะบอลมากกว่าเอาละสโมสรเรอัลมาดริดมีการเปิดตัวนักเตะใหม่อย่างเซจิโอ รามอสนะครับเข้ามาสู่ทีมแล้วแล้วก็เขาเนี่ยสวมใส่หมายเลขเบอร์สามสิบสามด้วยนะเรียบร้อยนะครับกับรามอสในราคาสิบสามล้านหน่อยๆนะรู้สึกว่าน่าจะแบดด้วยนะดูทรงแล้วโอ้โหระดับ F เลยนะครับ ในช่วงโอกาสสุดท้ายนะครับตลาดนักเตะจะปิดตัวลงเนี่ยผมก็แอบไปสอยวารานมาอีกคนหนึ่งนะจะได้มีกองหลังควบคู่กันไปด้วยนะครับทั้งรามอสแล้วก็วารานเลยนะครับจะได้เข้าสู่ connection ของมาดริดในยุคปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะครับ อีกนัดหนึ่งของศึกเอลกลาซิโกในวันนี้นะครับทางฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนั่นเองนะคู่รักคู่แค้นตลอดกาลของฝั่งลาลิก้าสเปนนะครับมีการขัดสนามรอไว้เลยนะพอดีว่าขี้หมาที่นี่เนี่ยเยอะมากๆเลยต้องออกไปก่อนนะและในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครพลาดศึกครั้งใหญ่นี้ไปเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าน้ำตาตกในแน่นอนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปรับชมเกมพร้อมกันเลยครับ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับทางฝั่งของบาร์เซโลนาเนี่ยได้เป็นฝ่ายฮิวลูกเริ่มเล่นก่อนนะมาที่เฟอร์รานตอเรสยังไงครับเฟอร์รานตอเรสจ่ายให้กับเรวานดอฟสกี้เรวานดอฟสกี้จ่ายมากับฟรองเคซิเย่มาที่เปรดี้เปรดี้เห็นช่องแล้วจ่ายทะลุมามาที่เฟอร์รานแล้วยังไงครับติดทางด้านของคาบาฮาวอยู่เอ้าแต่คาบาฮาวจ่ายบอลพลาดนะครับแล้วโดนตัดได้เลยวานแล้วซัดด้วยโอ้โหดันเซฟไว้ได้ก่อนนะครับโอ้โห ราฟินญายังดีนะผมที่ยังไม่คมพอผ่านมือคูตัวไปได้ได้ไปแค่ลูกตะมุมยาวเข้ามาแล้วโค้งลูกนี้ก็รับไว้ได้สบายครับ ในตอนนี้บอลอยู่ที่เตโอครับเตโอจ่ายมาให้กับเอ็มบัปเป้แล้วขึ้นกลางมาที่คาซิมิโร่คาซิมิโร่ให้กับทางด้านของโรนัลโดแล้วชิปลูกนี้ก็ข้ามมาที่โมดริชเอาโหพื้นที่ว่างมีเพียบเลยครับแล้วซัดลูกนี้โอ้โห ออกไปไหนครับเนี่ยโอ้โหลูก้าโมดริชนะครับผมซัดบอลหนีออกประตูไปเลย ดริดแย่งบอลคืนมาได้ครับมาที่เตโอเหมือนเดิมเตโอมองหาเพื่อนอยู่แล้วจ่ายมาที่พื้นที่ว่างกับปาเป้ปาเป้ยังไงครับกระชากเหมือนเดิมครับไอ้หนุ่มคนนี้มันสายกระชากอยู่แล้วตบตับเข้าในมาแล้วจ่ายทะลุมาตรงกลางแล้วโมดริชซัดเรียบร้อยโอ้โห โดนไปแล้วนะครับผมโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูก้าโมดริชนั่นเองครับโอ้โหเมื่อกี้นี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะจังหวะการจ่ายบอลของปาเป้นะแทงทะลุตรงกลางแบบโล่งๆเลยนะครับโอ้โหแต่สเตเกนนี่ถึงกับเหงื่อตกกันเลยทีเดียวมาดูจังหวะภาพช้ากันบ้างนะครับจ่ายทะลุเข้ามาตรงกลางแล้วมีพื้นที่แล้วซัดลูกนี้ก็ไม่พลาดเลยนะครับโอ้โหจ่อๆหน้าประตูยิงยังไงก็เข้าอย่างแน่นอนนะครับโอ้โหจังหวะนี้สุดสดงดงามกันเลยทีเดียว ดูทางฝั่งบาร์เซโลนาขึ้นเกมกันบ้างครับมาที่เฟอร์รานตอเรสมีเพื่อนวิ่งทำทางไปแล้วเลวานดอฟสกี้ตบเข้าในมาเหมือนเดิมแล้วเรามาที่เฟรงกี้เดยองโยนขึ้นมาตรงนี้นะผมมีกุนเด้วิ่งขึ้นมากุนเด้จ่ายบอลมาที่เรวานแล้วยังไงครับซัดโอ้โห เข้าไปแล้วนะครับโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงดีเลยครับลูกนี้กำลังอึ้งกันอยู่นะโอ้โหจังหวะจ่ายบอลนี่สวยงามมากๆเลยนะครับมาที่คุณเด้นะครับจ่ายขึ้นมาแล้วพักอกให้ไหมครับนี่ครับเรียบร้อยจากการมงขึ้นมานะแล้วเรวานนะครับพักไหล่ปุ๊บแล้วซัดด้วยขวาไปเลยนะครับโอ้โหผ่านมือคูตัวไปอย่างง่ายเลยนะครับโอ้โหสุดยอดกองหน้าของทีมบาร์เซโลนานะครับเรวานดอฟสกี้ ลูกเตะมุมของบาร์เซโลนาในช่วงท้ายครับเปิดยาวๆมาแล้วได้โขกไหมโอ้โหตัดบอลไม่ได้ครับเซโจรามอสมาที่โครจะได้บุกคืนไหมครับอ๋อแล้วก็เรียบร้อยเนี่ยไม่ได้บุกคืนแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันลงไปในครึ่งเวลาแรกนะครับสกอร์ตอนนี้เสมอกันมาอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งมาดูกันดีกว่านะว่าการแก้เกมของใครนะครับระหว่างชาบีกับคาโรชลติเนี่ยใครมันจะเหนือกว่ากัน อัดมาที่แฟรงกี้โดยองครับยกขึ้นมามาที่กิมิโร่ครับแล้วยังไงครับเรวานซัดโอ้โหยังติดคูตัวอยู่นะครับผมเมื่อกี้นี้โอ้ยังไม่ผ่านมือของทิโบคูตัวได้เป็นลูกเตะมุมของบาร์เซโลนาครับมาเปิดโดยแฟรงกี้ครับยกยาวๆมาแล้วโขกเอายังไงครับจังหวะนี้ยังมีพื้นที่อยู่นะครับมาที่เฟอร์รานแล้วซัดเรียบร้อยโอ้โห สองประตูต่อหนึ่งออกนำไปแล้วนะครับทางฝั่งของบาร์เซโลนาจากคนนี้อีกแล้วนะครับผมแกรมิโดนั่นเองนะโอ้โหสอดมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้นี้โอ้จากลูกยิงเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับมาดูจังหวะการเปิดยาวขึ้นมาโอ้จังหวะนี้ครับเฟอร์รานจ่ายบอลขึ้นมาแล้วซัดเข้าไปเลยนะครับโอ้โหจากแผงหลังเนี่ยไปยืนออกันอยู่ข้างหน้าหมดเลยนะครับสามตัวแล้วมาตรงนี้เนี่ยเตโอวิ่งเข้ามาบล็อกไม่ทันนะครับอู้กลายเป็นลูกประตูขึ้นนำไปแล้วนะครับตอนนี้บาร์เซโลนา ลีจะได้บุกคืนบ้างนะครับเตโอเปิดมาที่ปาเป้เอาจังหวะนี้ยังไงครับมีพื้นที่แล้วเรียบร้อยนะครับแบ็คหลุดอย่างนี้ก็เสร็จพี่เป้นะครับกระชากมาคนเดียวโดดเข้ากรอบเขตโทษแล้วตวัดเข้าในมาแล้วยังไงครับซัดเรียบร้อยโอ้โห สองประตูต่อสองไปแล้วนะครับโอ้โหสำหรับคิรันเอ็มบัปเป้ผู้ตีเสมอให้กับทีมเรอัลมาดริดนะครับโอ้โห ลูกเมื่อกี้นี่จากการกระชากมาคนเดียวเลยนะครับผมแล้วตัดเข้าในมาจังหวะนี้สวยงามมากแล้วซัดโอ้โหผ่านไปหลายคนเลยนะครับกองหลังนี่รับกันไม่ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งคุนเด้เคซิเย่หรือว่าอาราโฮนะครับผ่านไปหมดเลยนะลูกนี้โอ้โหสวยงามมาก เอโอเบียดกับลาฟินยาครับตอดเข้ามาไม่มีใครครับโอ้โดวราตักบอลไม่ได้มาที่ปาเป้แล้วปาเป้กระชากติดคืนมาอีกแล้วครับมาที่โรโดส่งให้พี่เป้แล้วจังหวะนี้โอ้โหกระชากหลุดแบ็กมาเหมือนเดิมเลยครับโอ้โหเอาเราไม่อยู่จริงว่าปาเป้ก็ซัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยไปเลยนะครับสามประตูต่อสองขึ้นนำไปแล้วโอ้โหจังหวะคีเรียนเอ็มบัปเป้นะครับโอ้โหดูท่าดีใจซะก่อนนะโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับไม่รู้ว่าลูกนี้จะเป็นประตูชัยหรือเปล่าแต่มาดูจังหวะนี้กันก่อนนะครับผูกระชากมาคนเดียวอีกแล้วแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเล่นเชิงด้วยนะครับผมยิงดีๆไม่ได้นะต้องมีท่านิดนึงนะครับสำหรับปาเป้โอ้โหจับก่อนแล้วตวัดด้วยขวานะครับดีดบอลโอ้โหจนเสาเข้าด้วยนะโอ้โหถ้าออกปลายเสาอีกนิดนึงนี่ก็คือหลุดไปแล้วนะครับแต่ก็โชคยังเข้าข้างสำหรับฝั่งเรอัลมาดริดอยู่นะครับผม ไอหมดเวลาแล้วนะครับผมทางฝั่งกูตัวโยนบอลขึ้นมาตรงนี้ให้กับปาเป้เหมือนเดิมครับบีโกผู้รักษาประตูวิ่งอยู่นะครับผมตรงนี้นะปาเป้ยังไงครับชิปโอ้โหแต่บอลยังเบาเกินไปนะครับแต่ไตเกิลยังวิ่งกลับมาไม่ทันเหมือนกันแต่ก็ยังรับไว้ได้แล้วก็เรียบร้อยนะครับผู้ตัดสินปานวีดหมดเวลาการแข่งขันลงไปแล้วสกอร์ในวันนี้ก็สามประตูต่อสองนะครับเรอัลมาดริดเอาชนะไปได้ในบ้านของบาร์เซโลนานั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่ากองกลางเนี่ยของผมระดับ world class อยู่แล้วนะครับกับไปแค่การจ่ายบอลเนี่ยชิวๆสิวๆง่ายๆนะครับมาส่งที่โรนัลโดแล้วได้ซัดลูกนี้โอ้โหเป็นไงสวยมากๆเลยอ่าอาจจะดูว่าฟลุกใช่ไหมเดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงครับเดบรอยเนี่ยผมซื้อมาในราคาหลายล้านเลยนะโอ้โอ้อ้าว ครับเข้ามาชมเกมกันต่อนะครับในนัดนี้เป็นนัดชิงของบอลถ้วยโคปาของสเปนนะครับผมต้องบอกเลยว่าดูเดือดกันอย่างแน่นอนนะและก็คนคนนี้นะเขากลับมาจากการบาดเจ็บเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลิโอเนลเมสซี่ตอนนี้ก็เข้ามาช่วยทีมของเรอัลมาดริดได้ในวันนี้ทันทีนะครับ ในถ้วยนี้ก็เป็นถ้วยที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับของสเปนนะในศึกฟุตบอลโคปานั่นเองนะครับสำหรับเซบีย่าปะทะเรอัลมาดริดวันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าตื่นเต้นแน่นอนนะครับใครจะได้เป็นแชมป์ถ้วยนี้ไปเนี่ยต้องรอติดตามกันดู เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับทางฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นฝ่ายขี่ลูกเริ่มเล่นก่อนนะต้องดูกันหน่อยนะครับว่าใครเนี่ยจะสามารถคว้ารางวัลถ้วยนี้ไปครองได้ทั้งเซบีย่าและก็มาดริดเนี่ยโหดทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้นะเมสซี่แผงฤทธิ์แล้วครับหลังจากที่เจ็บมานานนะกลับมาเนี่ยได้บอลถ้วยแล้วซัดตรงนี้ยังไงครับโอ้โห บูโน่ยังปัดไว้ได้อยู่นะครับ ตัวขวาบอลไว้ได้ครับแล้วเปิดยาวๆมาให้กับพี่เป้ในจังหวะนี้พี่เป้มีพื้นที่ในการกระชากลากเลยไหมพี่เป้บีครับแล้วก็กระชากไปแล้วมีคนวิ่งทำทางมาให้ก็คือเตโอนั่นเองพี่เป้กระดกบอลขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ครอสดีดขึ้นมาข้างในครับแล้วโมดริชซัดตรงนี้แล้วครอสได้ซ้ำโอ้โหเข้าไปแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มีธงล้ำหน้าสกอร์นะครับโทนี่ครอสโอ้โห เหมือนจะปลายสตั๊ดนิดนึงนะครับไม่ได้ล้ำอะไรเยอะมากแต่กรรมการก็ไม่ให้นะโอ้มาดูจังหวะภาพช้ากันนะครับโอ้โหโคตรปลายสตั๊ดเลยนะครับโอ้โหล้ำถึงสองคนเลยทีเดียว ตรงกลางเซบีย่าได้บุกนะครับเก็บบอลไปได้แล้วตอนนี้มาที่ตอเรสตอเรสยังไงครับมีพื้นที่ไหมไม่มีครับจ่ายกลับหลังมาแล้วจังหวะนี้ครับตรงกลางยังได้อยู่นะไปที่โกสเมสแล้วโกสเมสยังไงมาที่ตอเรสเหมือนเดิมแล้วตอเรสล็อกหลบแล้วเรียบร้อยโอ้โห โดนจนได้เลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปแล้วนะโอ้โหลูกนี้นะครับจากราฟาเมียนั่นเองนะครับโอ้โห ถ้าเกิดว่ายิงเขาไม่เข้าเนี่ยก็กลายเป็นว่าโดนเขายิงแทนนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยมาดริดเนี่ยรู้สึกว่าตั้งทีมพลาดไปนะครับวารานเดินเฉยแล้วโดนซัดลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับถึงแม้จะแท็กขึ้นมาก็ไม่ทันแล้วนะครับผมสำหรับรามอสนะป้องกันไว้ไม่อยู่จริงนะครับลูกนี้มาแรงมาก ตัวรับไว้ได้ครับจะเปิดยาวมาไหมแล้วก็โยนข้ามมาไกลๆเลยครับมาที่ปาเป้โรนลโดวิ่งมาแล้วโอ้โหแล้วพื้นที่ตรงนี้นะครับหลังหลุดยาวๆเลยครับโรนลโดได้สับไก่ยิงแล้วเรียบร้อยโอ้โหเอาคืนจนได้นะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่งจากการยิงอันพลังมหาศาลของโรนัลโดครับสับไก่ลูกนี้โอ้โหแรงมากๆเลยนะครับโอ้โหกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเซบีย่านะกรอบป้องกันแตกนะครับเจอโรโดแผงฤทธิ์เข้าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในวันนี้นะครับต้องดูกันว่าครึ่งหลังจะเป็นยังไงต่อนะ จะหมดเวลาแล้วนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหจ่ายพลาดขึ้นมาแล้วที่ปาเป้ปาเป้ยังไงครับกระชากมาแล้วมีคนวิ่งทำทางอยู่แล้วปาเป้จ่ายขึ้นมาแล้วตรงนี้มีเมสซี่แล้วยังโอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะครับเมสซี่ก็จะยิงสักประตูหนึ่งแต่ก็ไม่ได้นะครับผมหมดเวลาครึ่งแรกไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับจากฝั่งของโรโดยิงหนึ่งลูกนะโอ้โหสุดยอดเลยนะเกมนี้เตรียมมันกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ เตโอวิ่งเข้าไปเอาบอลแล้วจ่ายไปเป้ลูกนี้ครับพี่เป้ไงครับจังหวะนี้ก็ชากรากเลยเหมือนเดิมโอ้โหนี่เป็นช่วงครึ่งเวลาหลังแล้วนะครับแต่แรงยังไม่หมดจริงมีพื้นที่แล้วซัดลูกนี้หุยแต่บูโน่ก็ยังปัดไม่ได้อยู่นะครับปาเป้ยังไม่มีชื่อใส่สกอร์ในเกมนี้นะ มาใหม่ครับคาซิมิโร่มาที่โมดิตแล้วจ่ายกันเบิ้ลกันสองคนมาที่เมสซี่แล้วพื้นที่ตรงนี้โรโดได้แล้วสับลูกนี้โอ้โหสวยงามจริงนะครับเข้าไปแล้วนะครับสองประตูต่อหนึ่งออกนำไปแล้วสู้ นี่ครับผมเทพเจ้าแห่งการสู้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับโอ้โหยิงลูกนี้เหนือคลาสจริงๆนะครับโอ้โหต้องรอดูภาพช้าเลยครับแต่ตอนนี้ขอดีใจก่อนนะครับผมคริสเตียโนโรนัลโดซัดไปแล้วครับกำลังจะลุ้นแฮตทริกแล้วในเกมนี้มาดูจังหวะภาพช้ากันขึ้นบอลของเมสซี่แล้วโรนัลโดครับเมสซี่แล้วจ่ายโรนัลโดแล้วซัดลูกนี้โอ้โห หนีมือผู้รักษาประตูอย่างบูโน่เข้าไปเลยนะครับยิงแบบโครงๆใสๆนิดนึงเนี่ยโอ้โหขนาดมีตัวประกบนะครับเนี่ย เมสซี่ได้บอลครับมองหาเพื่อนแล้วจังหวะนี้เอามีพื้นที่กระชากเข้าไปแล้วจ่ายลูกนี้ใครได้ครับโรโดโดนแท็กนิดนึงแต่จังหวะนี้ได้ซัดแล้วเรียบร้อยโอ้โหอีกแล้วนะครับโอ้จังหวะนี้คือแฮตทริกไปเลยนะครับสำหรับโรนัลโดโอ้โห สามประตูต่อหนึ่งไปแล้วนะครับในเกมนี้แล้วก็จากจังหวะแอสซิสต์คนนี้คนเดิมของเราเรโนเนลเมสซี่ได้เองนะครับโอ้โหมีการกระแทกนิดนึงนะแต่โรนัลโดยิงแข็งกว่าแล้วก็หนีมือผู้รักษาประตูไปได้แล้วครับจากจังหวะการซัดประตูแบบนี้นะครับ อยู่ที่คาซิมิโร่อีกแล้วครับจ่ายมาให้โรนัลโดลูกนี้แล้วพลิกโอ้โหโล่งเลยนะครับจังหวะนี้มาแล้วก็ซัดเรียบร้อยอีกลูกหนึ่งไปเลยนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งไปแล้วโอ้โห ตอนนี้ใครก็หยุดไม่อยู่นะครับโรนัลโดนี่ติดเครื่องแล้วยิงได้ยิงยาวเลยนะครับจากจังหวะการกระชากมาเดี่ยวๆแล้วซัดด้วยขวาโหยบอลนี่ลอดวางมือไปเลยนะครับตรงรักแร้นี่ไฟไหม้ไปแล้วสำหรับบรูโน่คนนี้โอ้โห เซบีย่าจะได้สักลูกหนึ่งไหมครับมาที่นาบาสนาบาสจ่ายแล้วโอ้โหยิงแป๊กครับแล้วเตโอตัดบอลมาได้แล้วก็จบเกมเรียบร้อยไปเลยนะครับโอ้โห ในวันนี้นะผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาไปแล้วนะครับแชมป์เนี่ยตกเป็นของใครไปไม่ได้แล้วนะครับนอกจากเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับโอ้โหรามอสกับราลานี่ย้ายมาปุ๊บได้แชมป์ทันทีเลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆไปเลยนะครับชุดนี้ของเรอัลมาดริดนะมีทั้งพี่เป้และก็พี่ซี่ด้วยนะครับที่เข้ามาอยู่ในชุดนี้นะและแล้วมาดริดก็คว้าแชมป์สำเร็จเป็นถ้วยแรกของฤดูกาลนี้นะครับต้องมาลุ้นกันต่อในยูฟ่านะครับโอ้มาแล้วครับเดินมารับถ้วยอย่างสง่าผ่าเผยนะครับทั้งคาเซมิโร่ทั้งโมดิตโอ้โหยืนมาก็อย่างเท่เลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมให้คาเซมิโร่เนี่ยเป็นกัปตันทีมนะครับจะได้ยืนคว้าถ้วยแบบเท่ๆนะให้เหมาะสมกับการที่เป็นแนวรับระดับโลกหน่อยนะครับผมนี่เลยครับกลางรับตัวตึงนะครับผมเตรียมเฮฉลองกันได้เลยในวันนี้คว้าแชมป์เรียบร้อยไปแล้วครับโคปาของสเปนยินดีให้กับเรอัลมาดริดแล้วก็ลูกทีมของเขาด้วยนะสำหรับคาร์โลแอนเชลตินะครับต้องมาดูกันต่อว่าหลังจากนี้นะครับยูฟ่ากับบอลลีกเนี่ยจะไปถึงในรอบไหนกันบ้าง